สวัสดีทุกคนที่เกิดวันพฤหัสบดี แม่หมอมาบอกดวง สัปดาห์ที่สองของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนเกิดวันพฤหัสบดี คุณได้ไพ่ The Empress จักรพรรดินี ราชินีผู้อิ่มเอิบ ความหมายไพ่แบบทั่วไป เป็นช่วงความสุขสบาย ได้รับการดูแลจากผู้ใหญ่ เจ้านาย ผู้หญิง เป็นช่วงชีวิตที่อุดมสมบูรณ์และปลอดภัยค่ะ ฟังคำทำนายนะคะ เรื่องสุขภาพคนวันพฤหัสในช่วงเจ็ดวันนี้ ขอให้ควบคุมอาหาร ควบคุมใจ เมื่อเจอของกินอร่อยค่ะ ตามหน้าไพ่บอกว่าคุณจะอ้วน น้ำหนักเพิ่มขึ้นแบบไม่รู้ตัวค่ะ จะอ้วนได้ง่ายมากในเจ็ดวันนี้ค่ะ แก้ที่ต้นเหตุไปเลยนะคะ การกินตามใจตัวเอง หยุดค่ะ กินแต่พอดีนะคะ และออกกำลังกายด้วยก็จะดี จะทำให้เราสดชื่น มาเรื่องการงานค่ะ การงานในเจ็ดวันนี้คนวันพฤหัส การงานคุณมีความเจริญก้าวหน้าค่ะ คนทำงานประจำก็จะได้ตำแหน่งที่มั่นคงขึ้น มีลูกน้องบริวารที่ดีที่เก่งมาคอยช่วยเรื่องงานค่ะ จึงสะดวก ไม่เหนื่อยนะคะ ในเจ็ดวันนี้ คุณทำงานได้แบบสบายแล้วก็คล่อง ส่วนคนทำงานอิสระ เจ้าของธุรกิจ ก็เป็นช่วงที่มีโอกาสมั่งคั่ง มีผลตอบแทนที่คุ้มค่า งานคุณจะเด่นในช่วงนี้ จะเกี่ยวกับอาหาร ร้านอาหาร สินค้าเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ เสื้อผ้าของใช้ เป็นอะไรที่รุ่งเรืองค่ะในช่วงวิกฤต สำหรับการเงินคนวันพฤหัสบดี การเงินโดยภาพรวมก็บอกได้เลยว่าดีมากค่ะ มีเงินไหลเข้ามากกว่าออก เป็นช่วงเจ็ดวันที่ไม่ติดขัด บางคนก็ได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หญิง จากเจ้านายผู้หญิง มาช่วยส่งเสริมให้ทุกอย่างดีและคล่อง ในช่วงนี้ถ้าคุณติดขัดมีปัญหาการเงิน ผู้หญิงจะช่วยคุณได้ค่ะ มาเรื่องความรักนะคะ ความรักในเจ็ดวันนี้ของคนเกิดวันพฤหัส คนโสดคนม่าย ถ้ายังไม่มีใคร ก็จะยังเลือกต่อไปอีก จนกว่าจะเจอคนที่คุณต้องการ อาจจะแต่งงานช้าถ้าคุณโสดนะคะ ะส่วนคนมีคู่ครองเรือน ถ้าคุณเป็นผู้หญิง สามีจะให้ความเกรงใจค่ะ แล้วก็ตามใจคุณนะคะ เป็นช่วงความรักดีอบอุ่น เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน เป็นครอบครัวที่น่ารัก บางคนก็อาจจะมีสมาชิกมาเพิ่ม มีบุตร ถ้าคนรอบุตรนะคะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี ตลอดสัปดาห์นี้ ดวงคุณก็ดี แต่ก็อยู่ในช่วงระวัง นะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน ผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกัน รักษาชีวิตเรา รักษาสุขภาพเราเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วมาพบกันใหม่ค่ะ